สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับต.เติลรถไถซิ่งครับผม เบิ้งครับ36ครับ เปลี่ยนท่อมาใหม่ คือกันครับ กับ40เบิ้งครับ40กับเปลี่ยนมา36กับเปลี่ยนมาครับออกงานคู่ จะเขาสิมาด่ามือใดดอกเด้อพี่น้อง ฮะกันเขามาด่าสิ ตัดลงคลิปให้ฟังครับ เบิ้งครับ36ท่อละลั่นครับผม ลากผ่านซี เขาดีขนาดครับพี่น้อง เขารีบๆเลย ครับต่อเตินคือเก่าครับ โตสิ่งโตแรงเพิ่นครับ L3608 นะครับ เบิ่งครับ ขี้ดินไงกุ้มเลยพี่น้อง เบิ่งเพิ่น เลี้ยวคือเก่า เลี้ยวเบิ่งผ่านคือเก่า เจ็บเอ็นข้อเบิดทั่วสีไทยแล้วพี่น้อง ไปเลยครับ ท่อลั่นลั่นครับ ถึงครับต่อต้นรถไถซิ่ง งานมองนี้นะครับ3-4 ไร่ครับ4 ไร่ กับต่อเติ้นครับ ถึงครับ ครับ ท่อนี่เสียงนี่ เหยียบได้มั่วมันคักครับพี่น้อง เหยียบมันนี่ลิ ออกงานคู่นี่หูดับครับผม คนขับครับหูดับ กับต่อเติ้นนะครับ ข้อสิ่งนะครับข้อสิ่งปลายสัน ของค่ายหนึ่งนะครับสั่งมา2 อันเลย กับบอกนะครับว่าค่ายหยัง เดี๋ยวเพิ่นสี ว่า เพิ่นสีให้นะครับ <laughs> นะ กันไฟพี่น้องได้อยากฮู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาครับ ว่าท่อค่ายใด นะครับ2 คันครับเปลี่ยนมา2 คันเลย40กับเปลี่ยนครับผม ออกงานคู่นี่แสบดากแสบหูครับพี่น้อง ถึงครับต่อเติ้นรถไถซิ่ง มาแล้วครับมาแล้ว ถอยก่อนจักหน่อย พอรถเพิ่นแรงครับ กับรถคู่ใจเพิ่น L36 มาเลยครับพวก โอ้ เสียงเพิ่นนี่เร่งนั่นนั่นนั่นเลยครับ เอกลักษณ์เพิ่นต้องเร่งซะก่อน ฮั่นฮั่น ต้องออกตัว เชิญครับ ท่อลั่นๆครับผม มุมนี้แสบหูขนาดผู้ไทย โอ้ ดินไงกุ๊บ ต่อเติ้นครับ ต่อเติ้นรถไถซิ่งคือเอา เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับทางเขมราฐ แถวบ้านนาวาน้อย ห้องคอย นะครับดินอยากซุ่มๆเนี่ย ก็เลยมาไถพรวนไว้ครับเตรียมปลูกมันครับพี่น้อง ลางคนเขาก็ปลูกแล้วนะครับ แต่ว่าทางนี้ก็ถ้าให้มันตกอีกก่อนจักหน่อย จังปลูกนะครับ เพราะว่ามันตกอยู่ครับเมื่อคืนแต่ว่ามันตกบ่แห้งเนาะ ก็ต้องถ่ายมันตกแห้งเติบ ก็เลยมาไถพรวนไว้ครับ กับต่อเติ้นรถไถซิ่ง เบิ่งครับ ไกลๆ ย่างนำเพิ่นบ่ได้ดอกครับ เหย้าครับ ผู้ไทยเหย้าแท้ ผู้ไทยเขาก็ไปไถมาอีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วไปหม่องหนึ่ง7 ไร่หม่องหนึ่ง5 ไร่ มื้อนี้ครับ ไถตั้งแต่เช้า เหย้าคือกันครับผู้ไทยก็เหย้าคือกัน ก็เลยแวะมาหาเพิ่น ต่อเติ้นรถไถซิ่ง ท่อลั่นๆคือเก่าครับ โอ้ โคตร มันเป็นเสียงท่อรถฟอร์ดพี่น้อง ดังตามตามเลย ถึงครับ รถ8-9 ปีบ่แม่นสิ10 ปีแล้วบ่ครับรถยังใหม่ๆอยู่ โคตรอีหลีครับการดูแลของเพิ่น ผิดตั้งแต่ท่านได้เอาไปนอนนำนะครับ ต่อเติ้นรถไถซิ่งผม เบิ่งครับเดี๋ยว ผู้ไทยอวยเขาหาโฮมกัน บ่ได้ครับฮ้อนแห้ง ดินก็อยากซุ่มๆแน่แต่ก็อยากมีไงอยู่ครับไงอยู่ แต่บ่ซุ่มคักปานใด ลางคนเขาก็ปลูกแล้วนะครับทางเขมราฐ ปลูกหลายคนแล้วครับ แต่ว่า ของเสี่ยต่อเติ้นเพิ่นก็ สิปลูกคือกันล่ะเพิ่นว่า ถ้าสอบถามเพิ่นเนาะครับ มาแล้วครับท่อละลั่นแสบดากคือเก่า โอ้ คลิปนี้เว้าดูแน่นะครับ มีพี่น้องว่าถ่ายคลิป ลงคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เพิ่นว่าบ่ค่อยเว้าว่าซั่น เอา เดี๋ยวนี้เว้านะครับ เอ้า ต่อเติ้นรถไถซิ่งครับบูปลาว่ะนี่ เบิ่งครับท่อลั่นท่อแรง ได้ยังพี่น้องกันสู้เขาด้วยครับ ไปแล้วครับ ต่อเติ้นรถไถซิ่ง บ่อยากย่างนะครับไง ทั้งไงทั้งย่านกล้องสั่นพี่น้อง เอา ไปท่านี่ละ เอ้าเปิดไฟเลี้ยวพร้อม อ่ะ ต่อเติ้นรถไถซิ่งผม ไถให้อยู่ก็เปิดไฟเลี้ยวบัด หรือว่ามือเพิ่นไปถือกบ่ กล้องอยากสั่นนี่เด้อครับย่างกันความขี้ไถ ก้อนขี้ดิน ไปแล้วครับ ขี้ดินไงกรุบ ฮะ บัดนี้ก็สิได้ อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ